สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว เอฟ ซี นะครับที่น่ารักของ PP Auto Car นะครับผม วันนี้บินเดี่ยวมาเลยจ้านะครับรับจากลูกค้าโดยตรงคันนี้เนี่ยคือบอกเลยนะครับว่าเป็นรถบ้านนะครับแล้วก็ฝากขายด้วยนะครับของพี่สุรัตน์นะครับผมนะครับผมลูกค้าของเรา เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผมก็นำรถยนต์คันนี้มาฝากขายกันนะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับออโต้เป็น หนึ่งจุดหก จี ด้วยนะครับความพิเศษคือ หนึ่งจุดหก จี เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับเป็นดิสเบรกหน้า แล้วก็เป็นดิสเบรกหลังด้วยนะครับเป็นตัวท็อป แล้วก็ภายในเป็นลายไม้นะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ แล้วก็ ABS Airbag ด้วยนะครับผม และจุดเด่นคันนี้ก็คือว่าเป็นลายไม้แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม คันนี้สวยสะอาดนะ แล้วก็เป็นสีขาวเดิมด้วยนะครับไม่รถไม่มีการกลับสีแต่อย่างใดนะครับ และก็ที่ Amazing กว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมฮะรถไม่เคยผ่านการติดแก๊สด้วยน้ำมันล้วนเลยนะจ๊ะจะบอกให้สวยๆเลยฮะ นะครับแม่วันนี้มาคนเดียวนะ เพิ่งรับรถจากลูกค้ามานะครับผมเรามีบริการรับฝากขายด้วยนะ PP Auto จัดให้นะเดี๋ยวมาดูภายในกันครับผมแผงประตูค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยเนาะสวิตช์กระจกแล้วก็ เซ็นทรัลล็อกเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับผมยังสวยงามอยู่เลยนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าวันนี้ไม่มีน้องหลัง วันนี้ไม่มีน้องหลังสุดนุ่มมานะ โอ้โหรถติดชึ่งเหมือนเดิมพวงมาลัยเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag นะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็มีตัดหมอกล่างด้วยนะครับเบาะหนังสวยสะอาดเบาะเดิมนะเห็นไหมยังมีรูอยู่เลยนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเปลี่ยนมันจะเป็น พี ยู มันจะไม่มีรูนะโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันฝั่งนี้แผงประตูก็สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับในมงลายไม้ก็ยังสวยสะอาดอยู่คอนโซลสวยนะ นะครับไม่มีเพเยอไม่มีแตกหักนะ เห็นไหมมีหลวงพ่อด้วยฮะปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม นี่ฮะ แอร์ดิจิตอลนะครับลายไม้นะครับ หัวเกียร์นะครับแล้วก็ช่องเก็บของเบาะก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับผมมาดูเบาะหลังบ้าง สวยสะอาดมากๆนะครับ เบาะหนังนะครับแล้วก็เบาะหลังก็ยังเดิมๆอยู่นะครับพนักแขน ก็ยังใช้งานได้นะครับอ้าวตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยนะจ๊ะดูซะก่อน ยังสวยเพื่อนๆรถสะอาดมากๆไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับแล้วก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สด้วย มีไร้ฝ้าหลังด้วยนะครับผมสวยจริงๆคันนี้นะครับนี่ฮะ หนึ่งจุดหก G วี วี ที ไอ สวยเลยขาวเดิมด้วย เดี๋ยวมาดูท้ายกันนะครับ แล้วก็เปิดห้องเครื่องรอเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันท้ายบอกเลยว่าสวยสะอาดนะครับ นี่ครับ กว้างขว้างมากๆนะครับ นะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สยางงยางอะไรอยู่ครบเนี่ยฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับนะครับก็ยังเดิมอยู่นะครับขาวเดิมอ่ะเพื่อนๆ ดูห้องเครื่องกัน ลืมบอกไปมีประกันด้วยนะครับ ประกันชั้นสามนะ น่าจะยังไม่หมดนะ ปลายปีนะครับ แล้วก็ภาษีหกเจ็ดด้วย ใช้กันยาวเลย ดูเลยฮะ ยังเดิมอยู่เลยเพื่อนๆ นี่ครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ คานหน้านะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ สติกเกอร์นะครับ ก็ยังอยู่ครบหมดเลย เอ บี เอส นะ ก็ยังใช้งานได้นะครับ สวยเดิมนะฮะ ไม่มีชนหนักจมน้ำแผ่นเพจเดิม สีเดิม เล่มเดิม เครื่องเดิม มันก็ไม่เคยติดแก๊สด้วย บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะเพื่อนๆสักหนึ่งรอบไหม ขออนุญาตขับนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตขับนิดนึง เข้าตัวดีนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานปกติแม่บอกเลยว่ารถ นุ่มนวลอย่างมากๆนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นวันหยุดเบาๆนะครับ เรามารีวิวกันรับจากลูกค้ามาแล้วก็ เอามาให้ชมกันเลยนะครับผม บรรยากาศหลังเต็นท์นะ วันนี้ก็เบาๆไปหนึ่งวันนะครับ เรามาลองดูกัน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคันนี้ ก็แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ นะครับ เนี่ยโช้คอัพก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ปล่อยมือได้ครับ ก็ยังตรงๆปกติอยู่นะครับผม ช่วงช่วงล่างก็ยังดีอยู่ โดยรวมถือว่าดีนะ นะครับ แล้วก็เป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ อาจจะแข็งไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนชอบความ สวยๆงามๆ แล้วก็วิ่งแบบ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็ตอบโจทย์ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนล้อเดิมได้ครับ เรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับล้อเดิม ถือว่าสวยนะ แล้วก็เป็นหนึ่งรอบที่เรียบร้อยมากๆเลยไหมฮะพวงมาลัยนุ่มด้วยนะครับ เห็นไหมครับ รถเดิมสวยสะอาดนะครับ อย่างเจ๋งกันเลยทีเดียว อ่ะ โอเค นะครับ เป็นหนึ่งรอบที่ถือว่าเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดแอร์ดูหน่อยดีกว่า ปิดแอร์นะครับ แล้วก็เข้าตัว พี ดูเพื่อนๆ เงียบกริบ ยังสตาร์ทอยู่นะ อย่างเงียบนะครับ ไฟส่องแผนที่ยังใช้งานได้นะครับผม นะครับ กระจกกระจก ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม อ่ะ เรียบร้อย นะครับ บอกราคาเลยดีกว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่แพงกันเลยทีเดียวนะ รับไปเลยแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทพอเพื่อนๆ รับไปเลยจ้านะครับ ติดต่อมาได้ที่ พี พี นะครับผม ขอบคุณมากนะ เดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ